ครับ
แล้วพี่
เอางี้จบ
ค่อยๆเรียก
ก็ยื่นมา
เลยอ่ะ
รางวัลล่ะ
ไม่หนูไม่เอาแล้วหนูจะต้องการเงินคืน
มาเรียกได้ทางร้านนะคุณพี่นะค่อยๆดูค่อยๆเลือก
งั้นพี่เอา 100 ที่พี่ยื่นมาให้
ไม่
กันก่อนเด้
หนูอะพี่
เดี๋ยว
อไอ้บ้านที่
เอาไป
เราจะเอาเงินคืนได้ไง
ได้ตัวใหญ่ไปนะ หมาย
พี่ควรอธิบายให้เรียบร้อยเพราะว่าพี่อ่ะ
ไม่ยอมกันสนั่นไม่ยอมกันสนั่น
ยื่นใส่มือหนูแล้วพี่ก็บอกเอาใหม่พอหนูปาได้
อย่างนี้รับรางวัลกันไปแจกรางวัลกันไป
พอหนู
โอ้โห ของเรานี่ลายด้วยนะคุณพี่นะดูนี้ก็ได้เบอร์ก็ได้
ปาได้แล้วพี่ก็บอก พี่ยื่นมาใส่มือหนูแล้วหนูก็แบมือไว้หนูก็นึกว่าพี่จะให้ลอง
ใจเย็นๆคุณพี่ครับบ้านไหนที่
เราบอก
แล้วทีนี้
ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องโดนเดี๋ยวต้องได้กับเขาบ้าง
พี่คนเดียวว่าพี่หล่อไหม แล้วเราบอกพี่คนเดียวว่าพี่หล่อไหม
รอบนี้เป็นรางวัลใหญ่เป็นรางวัลใหญ่เหมือนเดิมนะ
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวนั่งเรียกบัตรเลยครับเรียกบัตรเลยครับ
เราไม่ผิดอ่ะเธอ
3 กระดาน50 บาทเหมือนเดิม
ไม่ปล่อย
รุนรับตุ๊กตาตัวใหญ่
ไม่พี่เอาใหม่
รางวัลใหญ่กันไปได้เหมือนเดิมครับรอบนี้
ใช่ไงแต่พี่บอกพอหนูปาได้พี่ก็บอกว่าเอาใหม่เอาใหม่ลองใหม่ปาได้แล้วพี่ก็บอกเอาใหม่
ก็ปาได้อะนะปาได้ก็ถามว่าเอาใหม่ไหมรอบนี้สี่ลูก
บ้านไหนที่ยังไม่ได้ใจเย็นๆเด้อเป็นกำลังใจให้
ไม่พอกับพี่ถาม
20 บาทแจกตัวใหญ่
เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวต้องบินเดี๋ยว
ลูกละตัว
พี่มันเกินไปอ่ะ
ต้องได้กันเขาครับ สำหรับบ้านไหนที่ได้รับรางวัลใหญ่กันไปแล้วก็ดีใจกันด้วยนะ
จะเอาเงินคืน
ไม่หนูรู้แต่หนูพอปาได้แล้วพี่ก็บอกเอาใหม่นะหนูเอาใหม่นะแล้วพี่ก็
คุณพี่นะ ไอ้บ้านที่ได้ตัวใหญ่กันไปแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ
เอางี้จบ
ค่อยๆเรียก
ยื่นมา
เลยอ่ะ
รางวัลล่ะ
ไม่หนูไม่เอาแล้วหนูจะต้องการเงินคืนงั้นพี่เอา 100 ที่พี่ยื่น
มาเรียกได้ทางร้านนะคุณพี่นะค่อยๆดูค่อยๆเลือกกันก่อน
ไม่
มาให้หนูอะพี่เอา
เด้อไอ้บ้านที่
เดี๋ยวเรา
ไป
ได้ตัวใหญ่ไปนะ
จะเอาเงินคืนได้ไงเราเล่นไม่ได้อ่ะแล้วถ้าเราเล่นได้ล่ะแล้วเรา
ตุ๊กตาด้านบนครับเรียกได้ทุกตัวนะครับ
อันน่ะ
ไม่โวยวายตาย
ไม่เอาตุ๊กตา
ปล่อย
เหรอ
เอาที่นอนบนชั้นก็ได้ที่หลับที่นอนก็มีผ้านวมก็ได้ครับเรียกกันเอา
หนูเข้าใจแต่ว่า อันเนี้ย คือหนูปาได้แล้วพอ พี่เขายื่นมาให้ไหม
ไอ้บ้านที่ยังไม่ได้ก็ใจเย็นๆเดี๋ยวต้องบินเดี๋ยว
พี่พอหนูปาได้พี่เขาก็บอกว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ก็เอาใหม่ไงก็คือให้เล่นใหม่ไงเอาใหม่
ต้องได้กับเขาครับเดี๋ยวต้องโดนกับเขาบ้างคุณพี่ครับ
เอาใหม่หนูลองใหม่หนูลองใหม่นะหนูก็ไม่เข้าใจแล้วทำไมพี่เขาไม่มาบอกให้ชัดเจน
เอาเรียกบัตรกันเอาเรียกบัตรกันเอาล่ะ ด้านหน้ายังทันนะครับโต๊ะริมยังว่างครับโต๊ะริมครับว่างๆกันเลยเด้อ
ถ้าลองพี่ก็บอกชัดเจนอยู่แล้วถ้าลองก็คือให้ลองฟรีพี่บอกชัดเจนอยู่แล้ว
แล้วทำไมไม่บอกลูกค้าให้ชัดเจน
นั่งเรียกบัตรกันก่อนเรียกบัตร
ไม่เรา
อ่ะพี่เป็น
กันก่อน
ไม่
พ่อค้ายังไงอ่ะ
เราฟังไปก่อนเราลองคิดดูนะถ้าพี่เก็บตังค์ลูกลองมาเนี่ยเราลองไปกี่ลูกแล้วถ้าพี่เก็บตังค์หมดเลยเนี่ยเราคิดดูดีๆ
พี่ไม่บอกให้ชัดเจน
เอาละครับเรียกบัตรกันเบอร์พร้อมกันนะบัตรเบอร์กันพร้อมไหมพร้อมไหม
พี่เป็นคนหยิบหนูพี่เป็นคนดึงหนูเข้ามาหนูก็ไม่ได้อยากจะเล่น
ไอ้ตัวแดงๆนะครับวางเลยครับเป็นตัว
แล้วทีนี้
เป็นด้วย
ก็ตอนแรกพอหนูเห็นว่ามันง่ายหนูก็เลยจะเล่นแต่พี่เป็น
20 บาทแจกตัวใหญ่กันแดง ลูกละตัว
เอากันละ
คนดึงหนูมาแล้วทีนี้ทำไมพี่ไม่บอกให้ชัดเจนว่าลองก่อนลองก่อนลองก่อนพอหนูปาได้พี่ก็บอกลองก่อนลองก่อนอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ไม่มีเพิ่มไม่มีเติมครับออกเดินทางกันละ หมายเลขแรกครับเป็นหมายเลข 23 ครับ 2กับ
แจกตัวใหญ่
3 ค่อยๆ
คือ
เลือกได้
ดูกันนะคุณพี่นะเบอร์ 23 นะ
ก็อีกรอบหนึ่งไงก็คือให้เล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนี่ ถามแฟน
เหมือน
แล้ว
เรา
เดิมเด้อ
ยังเข้าใจเลย
ทำไม
บินบ้านเดียวคนเดียวก็รับตัวใหญ่กัน
คนนู้นอ่ะใช่ไหม นี่ถ้าเราไม่เล่นก็คือพี่
พี่ไม่บอกให้
ไปเหมือนเดิมแบบที่
บังคับไหม
ชัดเจน
เขาเดิน
ถ้า
ทำไม
ทาง
เราไม่เล่นพี่บังคับไหม
พี่ไม่บอกให้ชัดเจน
นะคุณพี่เนาะหมายเลขต่อไปครับจับจบกันมาเป็นหมายเลข1ครับ
โน่นถามคนนู้นเลย นี่เราหันไปถามนี่ เราบอกดิถ้าเราไม่เล่นพี่บังคับเราเล่นไหม
เบอร์ 23และก็หมายเลข 1
ก็ไม่ได้บังคับถูกไหมแต่
แล้วพี่บังคับเรา
มีรับ
ว่าพี่
เล่นไหม
วางกันล่ะมีรับวางกันล่ะ
ไม่ได้บอกให้ชัดเจนไง
ทำไมพี่จะ
ไม่
ค่อยๆ
ไม่บอกให้
ได้บอกให้ชัดเจน
ดูกันทีละใบไม่ต้องรีบร้อน
ก็หมายถึงว่า
20 บาท
เสียมือ
ถ้าหนูเป็นพี่นะ
แจกตัวใหญ่
เอานะ หมายเลขต่อไปครับเป็นหมายเลข
ลูกละ 3
ก็ใช่ไงแต่เนี้ยพี่ไม่บอกหนูให้ชัดเจนไงหนูงงแล้วก็มีปัญหา
12ครับ 1กับ 2 เบอร์ 12 เบอร์12เอานะคุณพี่นะรอบนี้เป็นรางวัลใหญ่เป็นรางวัลใหญ่กันให้นะครับ
พี่เปิดไมค์ดิ ทำไมพี่ไม่บอกให้ชัดเจนอ่ะแล้วทีนี้หนูก็ต้องมาเสียเงินฟรีอ่ะ
บัตรเบอร์ของเราอย่าให้พลาดอย่าให้พลาด จับจุกขึ้นมาคุณพี่ครับหมายเลขต่อไป
ไอ้ที่หนูเข้าใจคือพี่ขายของ
จับจุกลุ้นต่อเป็นหมายเลข
ใช่ไหม พี่ก็ต้องการเรียกลูกค้า
13
ฟังหน่อย คืนนั้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นพี่
อันนี้เราเป็นผู้เสียหายใช่ไหม
อยู่ข้างหลังร้านไม่ใช่ค่ะหนูอยู่ข้างหลังร้าน
ชี้แจงหน่อยว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นที่เขาบอกว่าจูงมือเข้าไปแล้วไปให้ปางเงี้ย
แค่ยื่นให้เฉยหรือเปล่าคะพี่
แต่ในคลิปเขาบอกว่า
แค่ยื่นให้ถ้าผู้ชายไม่รับบอลก็คือ
จูงมือเข้าไปเล่น
แล้ว
เรื่องราวเป็นไง
เราได้พูดไหมลองใหม่ลองใหม่
ไม่ทราบค่ะเพราะอยู่หลังร้านค่ะพี่
พูดไหม อ๋อ
แล้ววันนี้เรามาที่สภ.
เป็นตัวแทนให้ค่ะ
เขาเป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเก็บร้านไปแล้ว
เก็บร้านไปแล้ว อันนี้ก็คือเป็นหลักฐานนะครับเป็นลูกบอลกับตุ๊กตาหรือว่าไง
ใช่ค่ะ
อย่างที่ชายในคลิปอ่ะสองคนน่ะนั่นคือใครครับ
อ๋อ เป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของร้าน
ที่
ลูกจ้าง
เป็นลูกจ้างเหมือนกัน
แล้วเรารู้ไหมว่าวันนั้นเมื่อวานเขาการกระทำอย่างนั้นนะ
อ๋อ
หนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะพี่หนูบอกหนูอยู่หลังร้าน
ก็มีการสั่งระงับการเล่นนะครับทุกประเภทแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนครับ
หลังจากนี้เราถ้ามีอย่างเงี้ยมาอนุญาตขอให้ลงเราจะให้อนุญาตไหม
ก็ไม่อนุญาตให้ลงนะครับเป็นงาน เกษตรแฟร์เป็นงานเหมือนคล้ายๆงานประจำปีครับผมเราก็ตรวจสอบแต่ว่าอาจจะมีการลักลอบเล่นครับผมตรวจสอบไม่ทั่วถึงครับผม
แต่หลังจากนี้ก็ยืนยันเนาะว่าจะไม่อนุญาต
ครับผมครับเรียกมาพูดคุยแล้วครับเจรจาแล้วครับทางคนที่อยู่ในคลิปก็ พอใจนะครับได้เงินคืน ผู้จัดงานเรียกมาพูดคุยแล้วครับ ก็ให้ยกเลิกการ เล่นทุกอย่างเลยครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ